เรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับหมายศาลเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการฟ้องร้องยึดบ้านหลายคนคงเห็นแล้ว
<laughs> ครับ อืม
ขอพูดชื่อเลยแล้วกัน
ครับ
พี่แอนจักรพงษ์
อืม
คนนี้เนี่ยตอนนี้มาแรงมาก
โอ้มาแรงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะ
นะคะ ใช่ในเรื่องของแบบเวทีนางงนางงามนะก็คือต้องเรียกว่าแม่แล้วแหละ
อืม
นะคะแม่แอนจักรพงษ์เนี่ยได้ฟ้องร้องอดีตพนักงานอักษรย่อเหมือนกัน
ครับ
นอหนู
นอหนู
เป็นเงิน8หลัก8 หลักก็คือเป็นหลัก10ล้านเลยนะ
อืม ครับ
รวมถึงยึดบ้านที่จังหวัดน่านคืน
อืม
เนื่องจากมีพฤติกรรมโอ้โหพฤติกรรมนี้เนี่ย เด็ด
ยังไงอ่ะ
กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา
หุยปีนขึ้นไปขี้ด้านบนเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้
ยากอยู่นะต้องยอมรับเขานะปีนขึ้นไปได้เนี่ย
ปอไปเคลียร์กันนอกสตู
<laughs> อ๋อเป็นสุภาษิตเป็นสุภาษิต
สุภาษิต
ครับผม
คือเคยมาทำงานด้วยกันตอนทำงานก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะให้นู่นให้นี่ตอบแทนกันแบบสมเหตุสมผลแต่พอออกไปด้านไปแฉเราไปด่าเราไปเล่าเรื่องของเรา
อืม ครับ อืม อ่า ครับ อ้าว
ซึ่งเรื่องที่เล่าเนี่ยจริงบ้างไม่จริงบ้างผสมปนเปกันไป
จนคนเชื่อหมดอย่างเงี้ย
คนแบบนี้ต้องจัดการ
โอ้โห
นี่คือแม่แอนลงฉันเลยนะ
อืม
แอนนา
อ๋อแม่ เออเป็นองค์แม่แอนนาลงมาเล่าแล้วตอนนี้
ทีนี้ ล่าสุด
ยังไงอีกครับ
คุณแอนจักรพงษ์แม่แอนจักรพงษ์เนี่ยนะก็เผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ในทวิตเตอร์บอกว่าบ้านที่จังหวัดน่านที่เคยเป็นประเด็นกันตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยนะกับอดีตพนักงานนอหนู
อืม ครับ
เดี๋ยวมาใบ้นะเดี๋ยวปอทายพี่บ้างนะ
เออ ครับ
ตอนเนี้ย
ภาพในภาพนี้ใช่ไหมบ้านนี้ใช่ไหมอืม
บ้านหลังนี้จังหวัดน่านเนี่ยตอนนี้ทนายเนี่ยยึดคืนมาแล้วนะ
ครับ
ทนายของแอนเนี่ยยึดคืนมาแล้วและกำลังขายทอดตลาดอยู่
อื
จึงเรียนมาให้ทราบเรียนให้ใครทราบนะ
ม เรียนให้ทุกคนทราบ
ว่าทรัพย์สินนี้คือบ้านหลังนี้เป็นของบริษัท
ครับ
JKN แล้ว
นับจากนี้เป็นต้นไป
ใช่ก็คือพี่ว่าก็คงเรียนไปให้นอนนั่นแหละ
อ
ทราบนะคะแต่ 10ล้านเนี่ยแสดงว่าต้องบ้านทั้งที่ดินนะ
ื ม เออ
เพราะว่าเป็นหลักแบบเป็นหลัก8หลักอะ
อืม
ทีเนี้ย พี่แอนก็เลยเขียนเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ไม่ซื่อสัตย์ ความสามารถไม่ถึงจึงถูกเชิญออกแต่แทนที่จะจากกันโดยดีแล้วสำนึกว่าสาเหตุของการต้องออกเนี่ยมาจากตัวของเธอเอง
อืม อืม อืม
ถึงแม้จะไม่คืนเงินที่ยืม แต่ฉันจะไม่แตะทรัพย์สินอะไรเธอเลยด้วยความเมตตา มีการยืมเงินกันเกิดขึ้นมีการทำงานไม่ดี
อืม ครับ ครับ
แต่เธอกลับปากเสีย
อืม
พูดจาใส่ร้ายแต่เรื่องโกหก สมควรทำไหม
เออ
แล้วถ้ายังตอแหอีก
ต่ออ๋อขอบคุณมากลดลอลิงไปให้ตัวหนึ่ง
ตอแหอีก
ครับ
จะจัดฟ้องเพิ่มเลย
ครับแต่ถ้าเป็น
ฟ้องเพิ่มทั้งตระกูลเลย
ครับตอแหใช่ไหมตอแหไม่มีลอลิงแต่ว่าถ้าเป็น เกาหลีเนี่ยไม่มีลอลิงไม่ได้นะเวลาอ่านอ่ะ
เอ้า ปอ
<laughs> อยู่ดีๆก็แวะไปใต้สะดือ
นี่ ฉันเกือบ ปอ
อ่ะครับ
ของขาดใช่ไหม
อ่ะต่อพี่แอนว่าไงต่ออีกครับ ปีที่แล้วเนี่ยพี่แอนครับ
ฉันอยากไปเกาหลีเหมือนกันนะบางทีอะ
ต้องมีลอลิงนะ
โอเค โอเคโอเคกลับเข้ามาทุกคน
ครับกลับเข้าพี่แอนว่าไงต่อ
ลืมปอไปก่อน
ปีที่แล้วพี่แอนทำไมอีกครับ
ทำยังไงอะไปเกาหลีเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
พี่แอนอะฟ้องไปแล้ว14 คนคือแม่แอนเนี่ยเอาจริงนะบอกนอเลยว่าแม่แอนเอาจริงส่งฟ้อง14
ครับ
คนทั้ง14 คนเข้าคุกไม่รอลงอาญาเลย
อืม
ปีใหม่นี่มาอีกกี่วันยังไม่ถึง10 วันเลย
ครับ
2 คน
โอ้โห
รอเลยทีมทนายเตรียมหลักฐานไว้หมดแล้ว ทุกคำโกหกตอแห และความลิษยา มันต้องถูกจ่ายเป็นเงินวงเล็บถ้าจ่ายไหว
อืม
ไม่งั้น ก็ไป
ไป
เอารถหมอมา
อยู่คุกอุ้ยมาแล้วพวกเราไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยว
พวกเราไม่เกี่ยว
ไม่
เนี่ยกล้องไม่รับเราเลยอ่ะ
กล้อง
พวกเราไม่เกี่ยว
หมอมา คุณผู้ชมติดตามรายการของเราด้วยนะคะแล้วฝากด้วย
เนี่ย ทิ้งท้ายไว้เท่านี้
ใช่ตอนนี้
นะครับใครอ่ะ
นอหนู ก็เป็นในแวดวงนางงามเคยมีทำค่ายนางงามพี่แอนจักรพงษ์แล้วไปทำอีกค่ายหนึ่งนอหนูเหมือนกัน
ผมไม่คุ้นชินเลยอ่ะ
ไม่ใช่นอหนูเป็นนอเหมือนกัน
นอนหนู
ใช่เป็นนอเป็นเรื่องของนอ
ใครเฉลย
อ้าวมีเฉลยว่าเฮ้ย
อ้าว เดี๋ยวนะพี่แอนอันนี้คืออะไร พี่แอนทวิตว่านกยลดาค่ะคืออะไรอ่ะ
เพราะว่าพี่นกยลดาเราผิดท่านบ่ล้างอะไรวะเราผิด
เราบอกผิดท่านมาล้างดาบนี้ขึ้นสนอง <laughs> พี่จะจ๋า
โอ้โห
เราบอกผิดท่านมาล้างดาบนี้ขึ้นสนองใครทำผิดขอให้ตกนรกหมกไหมเดิมพันสาธุอันนี้พี่นกเขาลงไว้
เขาพูดไว้ปรากฏพี่แอนจักรพงษ์มาเฉลยเลยจ้าไม่รอให้พวกเรา
อันนี้คือ
โดนหมายศาลนะคะคุณผู้ชม
ครับ
พี่แอนบอกว่านกยลดาค่ะไม่มีใครด่าว่าคุณผิดมีแต่คนด่าว่าคุณเลวค่ะ
โอ้โห
หยุดเล่นละครว่าตัวเองบริสุทธิ์ได้แล้วถ้าคิดว่าตัวเองถูกก็ไปเจอกันที่ศาลไหมคะ ทีมทนายดิฉันจะเปิดเอกสารทั้งหมดให้สื่อมวลชนและคนทั้งประเทศได้ดูกัน อยากจะเดิมพันไม่ใช่เหรอพร้อมไหม ฉันพร้อม
โอ้โห
เฮ้ย
รุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ต้องทายกันเลยเนี่ยปอก็ไม่ต้องทายละ
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปศาลแล้วเพราะว่าเราพูดตามเนื้อข่าวที่เขาพิมพ์ โอเคตำรวจมาต่อได้นะครับ
ไม่เดือดร้อน
ผมไม่เดือดร้อนนี่
ฮัลโหลตำรวจ บาย
เดี๋ยวคดีอื่นเผื่อโดนเดี๋ยวเพิ่งมาแล้วกัน
พอแล้วตำรวจไปแล้วคุณผู้ชมอ่ะเรื่องนี้ติดตามกันต่อนะคะตอนนี้คือ
ครับ ว่าเขาจะยังไงต่อ
ฝ่ายหนึ่งเอาจริง
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับ
อืม
นะคะตอนนี้ต้องสู้กันด้วยหลักฐานด้วยเหตุผลแต่ถ้ากรณีนี้มีการเจรจากันบอกว่าจบไหม
ฐานเนาะ ถ้าเจรจาได้ก็คงจบแต่ว่า ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะเจรจาได้
สายตาเธออะ
ดูลักษณะแล้วมาคุอยู่
เผ็ดมันส์UNCUT